สงสารเด็ก คุณก็เอาเด็ก ถ้าคุณสงสารเขาเนี่ย บางคนมาบอกพี่อ้อไม่ไปช่วยฉลามเหรอคะ คุณไปดูเคสอื่นๆที่มันหนักหนาสาหัสกว่าฉลามเยอะ อ้อเป็นคนกลางนะ ถ้าคุณคิดว่าอีกมูลนิธิหนึ่งทำได้คุณก็ให้เขาไปทำค่ะ แต่ไม่ใช่คุณมาด่าอ้อแบบนี้ว่าอ้อทำเคสไม่จบ เจ้าหน้าที่บอกอ้อเองว่าเขาดูมาตลอดค่ะ ใน TikTok เขาก็ดูเขารู้ว่าอีกคนที่ร้องเนี่ย ตอนนี้ต้องการเล่นงานอบทอง เพราะคุณแค้นส่วนตัว เจ้าหน้าที่เขาไม่ทำงานตามความแค้นของใคร อันนี้ไม่ใช่อ้อพูดนะ คือเจ้าหน้าที่รัฐน่ะเขาไม่จำเป็นเขาจะไม่แยกพ่อแม่ลูกเลยค่ะ แล้วเขาประเมินแล้วว่าอบทองเขาก็เลี้ยงได้ตามสภาพนะคะ ตามสภาพของเขาตามฐานะของเขา อันนี้อ้อไม่รู้เลยค่ะ อ้อไม่ได้ดูว่าเขาด่าอ้อหรืออะไร เพราะอ้อไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น เพราะอ้อคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เรามีอะไรต้องทำอีกเยอะเลย แต่อ้องงมากว่ามาด่าอ้อทำไม อะไรคือทำไม่จบ จบนี่คือความหมายของคุณคืออะไร ไม่จบของในความหมายของพี่เขาคืออะไรทำไมไม่ย้อนกลับไปวันแรกที่อ้อลงพื้นที่แล้วมีหลายๆคนขัดขวางอ้ออะแล้วพอมาตอนนี้ปุ๊บมันจบตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ ตั้งแต่อ้อไปรอบแรกแล้วค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอ้อแล้วค่ะ คุณจะไปทำอะไรคุณก็ไปทำเองเลยค่ะ คุณจะให้มูลนิธิไหนไปทำก็ไปค่ะ จบ พอเฮ้ย ใช่ค่ะ อ้อมีสิทธิ์แค่ติดตามส่งเคสต่างๆ แค่นั้นเอง อ้อไม่ได้มีอำนาจจะไปสั่งว่าพม.ไปเอามันออกมาเดี๋ยวนี้นะหรอ
ไม่ได้มีตำแหน่งในพม.
อ้อไม่ได้มีตำแหน่งในพม.นะคะ ก็เห็นว่าลุงคนนั้นไปสกลแล้วนี่ทำไมไม่เห็นทำอะไรอ่ะ ก็ไปทำสิทำได้ก็ทำเลยค่ะ ไปแยกเด็กออกมาเลย อ้อไม่ทำ ไม่ใช่หน้าที่อ้อ บางคนว่าเด็กไม่สบายเอา เป็นความผิดเราบอเด็กไม่สบาย ปวดหัวเนาะ สู่อีหยังก็โยนขี้ใส่กูมืด คืออ้อมองว่าอ้อเห็นเขาเต้นเห็นเขาแต่งตัวเพื่อจะเอาของขวัญมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วแหละ มันก็เป็น คือสภาพเขาแบบนั้นคุณจะให้เขาไปทำงานอะไรล่ะ สภาพนั้นคุณจะให้เขาไปทำอะไรอ่ะไปทำงานเป็นลูกจ้างคนอื่นวันละ300เหรอ ส่วนผัวเขาจะทำไม่ทำก็ช่างหัวมันเถอะมันเลี้ยงผัวมันได้ก็จบผัวเขาสู่สิไปเดือดร้อนปีสั่งน้ำมัน เออ ชื่อช่วยคนต้องมองหลายมิตินะคะไม่ใช่ว่าไอ้อะไรก็จะแยกเด็กออกมาซึ่งมันมีผลกับเด็กนะคะเวลาที่เราแยกเด็กออกมาเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะรัฐเขาไม่แยกเลยค่ะ บ้านพักเด็กเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่คนคิดนะคะลอยพ่อพันแม่เข้าไปถ้าไม่จำเป็นเขาไม่แยก คืออ้อว่ามัน บางคนก็บอกว่าอ้อดังได้เพราะอบทองอ้อไม่เกี่ยวอ่ะ คนที่เพิ่งมาตามอ้อเนี่ยเพิ่งจะรู้เหรอ อ้อมีคนติดตามอ้อเยอะมานานแล้วค่ะไม่ได้เพิ่งมามี เนี่ยดังเพราะอบทองแล้วทำไมไม่ทำให้มันสุดมันเกี่ยวอะไรวะ โอ้ คือแม่งพอเห็นเราเป็นประเด็นก็แม่งเอาขี้มาโยนให้เราหมดเลย
นี่แหละก็ได้เห็นคน
ก็ได้เห็นคนนะ เออ จมูกเขาทำฟรีค่ะไปถามเลอรักได้นะคะ ก็ใช่ช่องเก่าอ้อคนติดตามเยอะเหมือนกันมันปิวไปแล้ว แล้วมาทำอบทองคือแบบฮะ เคสอบทองไม่ได้เป็นข่าวดังเลยนะไปไม่กี่ช่องเองค่ะ ก็งงมากแล้วตอนนี้ก็มาถูกด่าเพราะว่าทำบอกว่าทำเคสไม่จบเอาเข้าไป เพราะใครเอาไปทำต่อก็แล้วแต่เขาอะค่ะเพราะมันสุดหน้าที่ของอ้อไปแล้วอ้อไม่มีอำนาจ นะจ๊ะ ผมยังไม่รู้จักเลยพี่นิกร <sighs> ไม่รู้อะไรแล้วไม่ต้องถามมาอีกนะเรื่องอบอะ ไปถามคนที่เขาไปทำต่อนู่นไป ดูดิเขาไปเอาออกมาได้หรือเปล่า เขาไปเอาเด็กออกมาได้หรือเปล่า <laughs> ไปเตะบอลกี่โมง
2 ทุ่ม ทุ่มครึ่งออกไปแล้ว
คือ มันคุยกันได้ก็ต้อง ค่อยๆเป็นตามลำดับนะคะมันไม่ใช่ว่าจะให้ได้ดั่งใจตัวเองทั้งหมด ที่อ้อทำคลิปไว้ช่องแรงใช่ไหม อธิบายเรื่องนี้เหรอเฮ็ดเองเลยไหมบอก ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ
Power bank อยู่ไหน
เอาลงในกลุ่มป้าเอทีเตอร์
Power bank อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าถือแม่อะ <sighs> มีแต่หน้าอวตารทั้งนั้นด่ากูนี่
ใน YouTube ก็คนเดิมๆนะ ดูเยอะคนเดิมแอคเดิมอะจะแคปมาเปรียบเทียบเลยมันก็คนเดิมนี่แหละ พูดเรื่องเดิมๆคือเม้นเหมือนเดิมอะประมาณ 4-5 คลิปอะ
ช่องแดงยังไม่ทำเลย ส้มตำใช่ค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วอะ พี่นิกรมากินไหม โอ้ยแต่พรุ่งนี้เราก็เจอกันแล้ว นะคะพรุ่งนี้เราก็เจอกันแล้ว แป๊บเดียว บอกว่าจะไลฟ์แป๊บเดียว แป๊บเดียวตรงไหนวะ โมนาสวัสดีหายไปไหนมา แต่พรุ่งนี้ไม่มีส้มตำนะพี่นิกร จนมืดไลฟ์แป๊บเดียวตั้งแต่กลับจากรายการ เมื่อวานก็แป๊บเดียว อย่ามาพูดคำว่าแป๊บเดียวกับพี่อ้อ หาเรื่องถามแซ่บไม่กันแหละช่างเขาค่ะช่างเขาถ้าเขาไม่เหนื่อยก็ให้เขาโพสให้เขาถามให้เขาอันนั้นไปเลย พี่กังไม่ว่าง เหนื่อยนั่งรถ meeting เหรอ เกือบ30มั้ง ห้องได้แค่นั้นแหละ จำกัดคน ต้องไปซื้อสีที่มันเติมเม็ดสีแล้ว พอสระเข้าไปนานๆก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เวลาทำผมสีพวกนี้เนี่ย แล้วทำผมสั้นเนี่ยนะ แนะนำอย่าทำผมสีเข้มนะคะ หน้าจะอึมครึมแบบ แก่เลยแหละประมาณนั้น สวัสดีจ้า ไม่รู้มากี่คนก็เท่านั้นแหละ ไปแล้วเหรอ ไปเตะที่ไหนอะ
ซ็อกเกอร์โปร
เออ ขอบคุณนะคะ 6:30นะ จะไปรอ มีโต๊ะพูลเดนาเตอร์ เห็นห้องแล้วใช่ปะ
อืมแล้วกินเย็นเหรอสรุป
เอากินเย็นสิ ไม่จะไปกินตรงหัวเวนแท้ มีโต๊ะพูลด้วยนะ เออ
อะไรบอกนัดเจอกลางวัน
ไม่ มึงคัดเกิบอีกแล้ว มึงคัดที่ยังจะไปเตะอยู่
รองเท้าแตะ
อ๋อ แต่เราจะไม่เปิดเพลงเพราะเราจะเมาส์กันพรุ่งนี้ ฉันจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าอยู่ในศาลมีอะไรบ้าง <laughs> พรุ่งนี้งาน meeting ฉันจะเล่าให้ FC ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย
พรุ่งนี้ถ้าใครจามบ่อยๆก็แสดงว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย
แล้วก็สินินทาถ้าผู้ใดจามลูกกับสมึงอะไรกูเอาใส่ เราจะไม่เปิดเพลงนะ เราคุยกันเสร็จก่อน แล้วเราค่อยเปิดเพลงร้องคาราโอเกะกัน เรานัดกี่โมงอะหวานถามพี่เตยหรือยังว่านัดร้านเขากี่โมงอะ 6:30เหรอ เรื่องชมกล้วยอีกนานไหมน่า จะสิ้นเดือนนี้แหละ เสียงคัดเกิบ
พี่เตยแจ้งทางร้านว่า6 โมงลูกค้าจะเริ่มทยอยเข้า
6 โมงเริ่ม6 โมงเป็นต้นไป ระวังมีคนอัดเสียง
ขัดให้ด้วยดิ
ไม่ค่ะ อันนี้ meeting เฉพาะ FC แบบตัวยงเลย แต่ถ้าจะมีใครปลอมตัวเป็น FC มาเพื่อจะเป็นหนอนถ้ามึงหน้าด้านขนาดนั้นกูก็ให้เข้า <laughs> เอาโทรศัพท์มาวางไว้ข้างหน้าตรงโต๊ะกลางเลยค่ะ แล้วก็จะพูดให้ฟัง เออ meeting ที่ไหนคะ ที่ร้านอาหารค่ะ อยากไปร่วมแต่อยู่ไกลโอ้ ถ้าจะมีคนแอบแฝงมานี่ก็กูก็ยอมแล้วแหละมึงสิมึนปะนั่งมึงกับมาถ้ามึงบ่ละอายใจนั่งละก็ได้ จับได้เถอะกูลุ่มในลุ่มโต๊ะกลางโต๊ะพูนะคะบอกก่อน งานไม่ใหญ่แต่ชุดธรรมดาพอ โทรศัพท์ใส่ตะกร้า โทรศัพท์ใส่ตะกร้าค่ะ แต่งตัวฟรีสไตล์ มีเสื้อเป็นหนึ่งไปด้วยวันนั้นเอาไปแจกคนในงานเพราะว่ามีพี่นิกรกับพี่กั้ง เหมามา10ตัวให้นนท์ไปแล้ว1ตัวใช่ปะ จะทำป้ายไปติดด้วยนะคะ มีตติ้งแฟนคลับโง่ๆ
โอ้จริงเหรอโง่
มีตติ้งแฟนคลับโง่ๆของต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะเดจ้ะ
คนโง่เยอะนะ
คนโง่เยอะ
แม่ลงอะไรแต่ละทีคนโง่ไลค์ทีสอง
ลงอะไรแต่ละทีคนโง่ไลค์ทีพันสองพัน
คนฉลาดขายของ
คนฉลาดขายของอยู่ไลค์อยู่ห้าคนทวนจะซื้อว่าอะไร ไม่ได้เน้นยอดไลค์เน้นยอดขายเด้เนาะ ด่ากูเสร็จแล้วก็ไปขายของก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เป็นแม่ค้าน่ะตัว เขาก็ดูถูกอาชีพกูแทบปัญญาไปขายคือกันทละโอ้ย บอกพี่เดียทำป้ายมานะ มีตติ้งแฟนคลับโง่ๆของต้นอ้อเป็นหนึ่งอะเดี๋ยว <laughs> โทรศัพท์ให้ป๊าเก็บทำไมต้องให้ป๊าเก็บทำไมต้องเป็นป๊า วางไว้ตรงกลางโต๊ะพูเนี่ยไม่ได้หรอ พี่เดียบอกมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตลอด เซอร์ไพรส์ตลอดพี่เดียนี่ ต้องซ้อม
แต่คุณต้นอ้อหนีแก๊สน้ำตา
FC ตั้งแต่
FC ตั้งแต่หนีแก๊สน้ำตาสุดยอดค่ะ ฉันต้องซ้อมดีใจไหมพี่เดียเซอร์ไพรส์ <laughs> แม่ยกพร้อมสุด งานไม่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวให้ผัวแต่งตัวหล่อๆ <laughs> ดีใจแบบนางงาม <laughs> สบายสบาย บ่ได้ห่วงเลยล่ะ แต่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับผัวไง <laughs> เดี๋ยวจะแอบแฝงตัว อย่าให้เขารู้ล่ะ ถ้ารู้เธอโดนรุมตบในโต๊ะพูลเลยนะฉันบอกก่อน โอ้ใครจะทำมาหากินก็ทำไปเถอะค่ะ อ้อไม่ไปก่อกวนใครหรอก ถ้าคุณทำมาหากินน่ะ พี่เดียไลฟ์อยู่หรอ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวถักเปียไปเจอปาร์คขนาดนั้นเชีย แตะเนื้อต้องตัว เอาขนาดนั้นเลย มาถึงมาพอเวลามาเจอจริงๆจะกล้ามองหน้าผู้ชายหรือเปล่า อัดปากดีๆในไลฟ์สดนี่เห็นมาเมื่อแหละ เวลาเจอพูดอีหลีผัดอายเนี่ยฮะบอกกล้าใกล้เนี่ยฮะ จะลงไลฟ์แล้วนะ จะไปกินข้าวแล้ว กินข้าวอีกแล้ว ก็แค่ถ่ายรูปถ่ายได้ ถ่ายได้จ้าไม่ได้ห่วงขนาดนั้นหรอก เหนื่อยไลฟ์แล้วอะ จะไปกินส้มตำ โอ้ยปวดหลัง